สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suwimol สุริยะชัยพันธ์ รหัสนักศึกษา หกหกหนึ่งสองหนึ่งสามสองหนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมานำเสนอกิจกรรม การทดสอบสมรรถภาพทางกายของอนุบาลที่ดิฉันได้ไปจัดในโรงเรียนบ้านสังขยอม ในช่วงอายุ ห้าถึงหก ปี เป็นอนุบาล สอง ค่ะ ซึ่งจะมีกิจกรรมดังนี้นะคะ หนึ่งนะคะ จะเป็นการนั่งงอตัวไปข้างหน้าค่ะ สองนะคะ จะเป็นกิจกรรมการงอแขน ยกน้ำหนัก สามสิบ วินาทีค่ะ สามนะคะ จะเป็นการวิ่งเร็ว ยี่สิบ เมตรค่ะ สี่นะคะ จะเป็นการยืนกระโดดไกลค่ะ และห้านะคะ จะเป็นการลุกนั่ง สามสิบ วินาทีค่ะ อันที่หกนะคะ จะเป็นการวิ่งเก็บของและวิ่งอ้อมหลักค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการวัดดัชนีมวลกายของเด็กอนุบาลค่ะ ค่ะ เชิญรับชมได้เลยนะคะ
นี่นะคะนั่งอ่า ก้อนพบเครือวานอยู่นี่ครับเอ้ยไม่ใช่เครือวานดอนเครือดอนเครือครับครูจะทำให้เป็นตัวอย่างก่อนนะคะหนึ่งรอบก็คือเราจะเอาขาชี้ตรงนี้นะคะไหล่เราดูคุณครูนะหลังพิงผนังเลยแล้วก็มือวางแบบนี้เสร็จแล้วครูจะให้ เอามือแตะไปสูงๆเลยเท่าที่จะแตะได้แล้วก็ยืดไปแบบนี้ เออแบบนี้ครับอ่า
ผมก็เหมือนกันผม
ครับผม
ผมที่ผมจะทำได้
คนแรกนะคะจะให้ดอนเครือก่อนนะครับ
เดี๋ยวตามผม
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเราต้องชิดเราต้องนั่งชิดอย่างกำแพง
ให้เราเขียนแล้วเดี๋ยวเอาไปให้
ต้องก้นก้นชิดยังครับนั่งแบบชิดๆเลยครับโอเคครับแล้วก็อ่าลองลองทำมือแบบนี้สิครับ อ่าแตะแตะตรงนี้ก่อนเนาะโอเค อ่าพร้อมไหมครับเดี๋ยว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 ชิดอ่าโอเคหนึ่งสองสาม ยืดไปเลยยืดไปเลย
อี
โอ
น้อย
โอเคยี่สิบเอ็ดโอเค
ตาผม
เก่งมากเลย
ได้ยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ด
อ่าคนต่อไปอันนี้ชื่ออะไรครับกวินใช่ไหมครับโอเคครับ
ได้ยี่สิบเอ็ดได้ยี่สิบ
อ่าหนูยืดเอาแขนแบบนี้นะครับ
เก่งมาก
ก็ยืดยืดไปเลยแล้วก็แตะแตะให้สูงที่สุดว่าจะแตะได้ตรงไหนครับอ่าหนึ่งสองสาม
แต่ได้ประมาณนี้สอง
อ่าแตะได้สูงมากเลยนะคะโอ้สิบเก้า
การเพิ่ม
เก่งมากเก่งมากอ่าคนต่อไปคนต่อไปนะครับ
รู้อยู่ รู้อยู่
อ่าพร้อมพร้อมแล้วใช่ไหมครับเอามือขึ้นแบบนี้เนาะ เราต้องแตะตรงนี้ก่อนโอเค โอเคพร้อมไหมครับ หลังชิดแล้วเนาะหลังชิดแล้วใช่ไหมครับ โอเคหนึ่งสองสามแตะไปเลยครับผม แตะแตะตรงนี้ครับ ไปเร็วได้ยี่สิบสองครับผมเก่งมากเลยครับอ่า พิงผนังก่อนเราครูจะทดสอบ ก็คือเวลายกน้ำใช่ไหมเราเราจะยกแบบนี้นะคะยกชิดแขนชิดชิดลำตัวยกขึ้นแบบนี้ ทดสอบ ความแข็งแรงของแขนเรานะคะ อ่าพร้อมไหมครับครูจะจับเวลานะ สามสิบวินะคะพร้อมไหมครับยกดีๆเลยนะคะเหมือนที่ยก พร้อมไหมครับ หนึ่ง สอง ส หนึ่ง สองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ่าหมดเวลาค่ะได้สิบแปดคะแนนนะคะ อ่าคนต่อไปครับ ดอนเครืออ่าขนาดก็บอก โอเคพร้อมไหมครับพร้อมเราจับเวลาสามสิบวินะครับ หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม ยกแรงๆอีกสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ่าหมดเวลาค่ะเก่งมากเลยค่ะได้สิบแปดกันเลยอะไรเนาะ ก้อนพร้อมใช่ไหมครับ ก้อนพร้อมนะครับ อ่าก้อนพร้อมครับฟังครูก่อนนะครูจะให้วิ่งไปหาครูบิวนะแต่ว่าหนูฟังฟังคำสั่งครูก่อนนะถ้าครูนับหนึ่งสองสามปิ๊ดปิ๊ดปุ๊บอะหนูวิ่งไปหาครูบิวเลยนะอ่ะพร้อมนะครับเตรียมตัวนะครับพร้อมไหม โอเคครูบิวพร้อมแล้วนะครับหนึ่งสองสามปิ๊ด อ่าคนต่อไปนะคะ ใครชื่อเครือวันครับอ่าให้เครือวันมาก่อนนะครับอ่า
เควันอะไร
ให้เครือวันมาก่อนนะครับ
เควันอะไร
เครือวันไม่ใช่ อ่าถูก ต้องมาตามเลขที่นะครับ อ่ะวางขาไว้ตรงนี้นะคะชิดๆกันที่เส้นนี้นะครับโอ้ยอย่าเลยอย่าเบียดเส้นนะคะ อ่าวันนี้ครูจะให้วิ่งนะคะหนูฟังคำสั่งครูนะครูจะนับหนึ่งสองสามถ้าครูพูดว่าปิ๊ดหนูก็ไปหาครูบิวเลยนะคะอ่าครูบิวพร้อมไหมคะอ่าครูบิวพร้อมแล้วนะคะฟังนะหนึ่งสองสามปิ๊ด เดี๋ยวครูจะให้กระโดดไกลนะคะก็คือครูจะ เรายืนตัวตรงแล้วก็ ย่อเข่าเล็กน้อย ก็แกว่งมือพร้อมที่จะกระโดดนะคะกระโดดไปให้ไกลๆเลยนะคะครูจะนับหนึ่งถึงสามกระโดดไปให้ไกลที่สุดเลยนะครับอ่าพร้อมไหมคะ หนึ่งสองสาม ปึ้มโอเคครับผม ครับคนต่อไปครับพร้อมพร้อมไหมครับ พร้อมใช่ไหมครับมายืนตรงนี้ครับผม
ผมทำเป็นอยู่แล้ว
ยืนหน่อยตัวตรงแล้วนะคะแล้วก็
ผมจะไปตุ้ย
ตัวตัวตรง ย่อเข่านิดนึงย่อย่อเข่าลงมานิดนึงเอาพร้อมที่จะกระโดดนะคะ เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ครับผม คุณจะให้สัญญาณนับหนึ่งสองสามนะครับ อ่าเอาใหม่นะครับ ถ้าคุณนับหนึ่งสองสามแล้วหนูให้กระโดดนะคะอ่าย่อตัวใหม่ครับผมย่อตัวแล้วก็ใส่มือพร้อมที่จะกระโดดนะคะหนึ่งสองสาม อายุกันโอเค
ตามผมแล้ว
นั่งลงแล้วก็นอนลงไปเลยครับนอนลงไปเลยครับผม ถูกนะ ได้ไหมครับเอามือแนบลำตัวเอาไว้ก่อนนะครับพร้อมไหมครับเดี๋ยวครูจะจับขาหนูไว้นะครับแล้วครูจะให้ผมแยกขาออกมานิดนึงอ่าแยกขามานิดนึงนะครับโดยครูจะจับ ขาไว้ ส่วนผมก็เอามือทำแบบนี้นะครับแล้วก็ลุกขึ้นอ่าแล้วก็มาแตะที่พื้นแบบนี้นะครับถึงว่าคุณถ้าแตะถึงคุณจะนับหนึ่งนะครับอ่าลงไปเลยครับพร้อมนะครับเอาคุณจะจับเวลานะ หนึ่งสองเอาใหม่ครับคุณจะนับเวลาหนึ่งสองแล้วก็หนูขึ้นมาเลยนะครับนะหนึ่งสองขึ้นมาหนึ่งสองสาม หนึ่ง ลงไปขึ้นมาสอง อ่าอ่าขึ้นมาอึ๊บแตะสามนอนลงไปครับผมขึ้นมาอึ๊บแตะสี่อ่านอนลงไปขึ้นมาแตะห้าเก่งมากเลยครับสู้สู้ขึ้นมาแตะหกอ่าขึ้นมาเจ็ดอ่าตอนคือเก่งมากเลยครับ แปด อ่าอึ๊บอ่าได้เก้านะคะเก่งมากเลยครับอ่าเชียร์เพื่อนเชียร์เพื่อนอีกคนนึงนะคะเชียร์เชียร์ต้องครบนะครับอ่าต้องครบครับนั่งนั่งนั่งนะครับแล้วก็นอนลงไปเลยครับผมอ่าเอามือแนบลำตัว
หมดเวลา
อ่าเดี๋ยวเอาก่อนนะ อ่างองอขาขึ้นนะครับอ่าแล้วก็แยกขาออกนิดนึงเดี๋ยวครูจะจับขาไว้นะแล้วผมก็เอามือแบบนี้ มือแบบนี้แล้วก็ผมก็ลุกขึ้นลุกมาแตะพื้นแบบนี้แตะพื้นคุณจะนับหนึ่งนะคะอ่าพร้อมไหมครับ พร้อมใช่ไหมครับอ่าลองไปนะครับคุณจะจับขาไว้นะนับหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองแตะอ่าสามเก่งมากเลยอ่าอึ๊บสี่อ่า อึ๊บห้าอ่าเก่งมากเลยเชียร์เพื่อนได้นะอึ๊บหก สู้สู้อึ๊บเจ็ดต้องพร้อมสู้สู้ต้องพร้อมสู้สู้ แปด อึ๊บเก้า อึ๊บ
หมดเวลา
อ่าได้สิบอ่าเก่งมากเลย ให้มาวิ่งเก็บของกันนะครับ วันนี้คุณครูจะให้มาวิ่งเก็บของกันนะคะครูจะทำตัวอย่างให้ดูหนึ่งรอบตั้งใจดูนะคะก็คือครูยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วครูก็ถ้านับหนึ่งสองสาม ไปเก็บของแล้วก็มาวางไว้ตรงกลางแล้วก็ไปเก็บของอีกนิดนึง มาวางไว้ตรงกลางแล้วเราก็จะวิ่งวิ่งวิ่ง ใช่แล้วก็วิ่งกลับมาที่แจ็ค นะคะแล้วถึงแล้วเย้โอเคไหมครับอ่าพอไหมพอไหม ครับ อ่า คนแรกดอนเครือก่อนนะคะพร้อมไหมครับ หนึ่งไปเก็บของนะคะ หนึ่งสองสามวิ่งเก็บของเก็บของนะ อ่าคนต่อไปครับ เก่งมากเลยครับ อ่า ก้อนพร้อมก้อนพร้อมยืนตรงกลางเลยครับผม ครูจะให้เก็บของใช่ไหมครับเขาไม่เอ่ยเขาเข้าใจไหมครับอ่าหนึ่งสองสามเก็บของเร็ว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  เร็ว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  ชั่งน้ำหนักและส่วนสูงนะคะ ดอนเครือค่ะยกมือค่ะโอเคลุกขึ้นมาใช่ไหมคะให้ให้ดอนเครือก่อนนะคะลงมาขึ้นมาชั่งเลยครับ อ่าจะเป็นเพื่อนนะคะ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์
น้อยอ่ะเห็นเยอะเลย
ครับคนต่อไปครับก้องพบ ก้องพบ ประมาณสิบแปดจุดหกห้านะคะ
เยอะกว่าจะอีกเหรอ
สิบแปดจุดหกห้า อ่าต่อไปนะครับคุณจะให้มาลดความสูง
ผมอยาก ผมอยากได้
ดอนเครือครับมาวัดส่วนสูงยืนตัวตรงครับผมยืนตัวตรง
ยีราฟ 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 ยีราฟ
อ่า ครับผมได้แล้วครับ
ยีราฟสีแดง
อันนี้สูง
ใช่เหมือนข้างเลยเนี่ย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแปดนะครับ หนึ่งร้อยแปดคนต่อไป ก้อนพบยืนตัวตรง
อีกแล้วถ้าผมเลยเหรอถ้าผมเข้าไปเลย เข้ากับผมอ่ะ
ได้แล้วครับผมเรียบร้อย
แล้วผมอยาก
หนึ่ง
ตั้ง
หนึ่งร้อยแปดนะคะ
ค่ะกิจกรรมของดิฉันนะคะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย